สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ 26 นะครับเมษายน 2566 นะครับ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางทุกๆแนวทางนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับ มีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบตัวเลขค่อยตามนะครับผม ก็เรามาดูผลของเมื่อวานนี้ก่อนนะครับพี่ๆสายรูดเนี่ยผมยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับสายรูดเนาะเพราะว่าผมเน้นในรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับแล้วก็มาตรงรอบด้วยนะครับเมื่อวานนี้ยินดีด้วยนะครับผม ก็เฉพาะกิจรอบแรกของเรานะครับผลที่ออก530กับ69ผมให้8กับ0นะครับ ใครวิ่งรูดที่0นะครับพี่ๆเข้าไปที่30นะครับผมรอบแรก ส่วนรอบพิเศษนะครับ831กับ13นะครับของเรา8มาอยู่ข้างหน้าเนาะ นะครับรอบนี้ รอบปกตินะครับที่ผมเน้นให้483กับ09นะครับ09เสียดายไม่ได้เน้นนะครับพี่ น่าจะออกตัวเดิมของวันที่24นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ เนาะ ผมก็เลยไม่เน้นให้นะครับ ก็ใครวิ่งรุ่นที่0นะครับเข้าไปที่09นะครับผมรอบปกติ ส่วนรอบ VIP นะครับตัวรองนะครับ700กับ04นะครับมาแล้วเพจของเรานะครับ ใครวิ่งรูดที่0นะครับเด้งเด้งนะครับผม ตึงนะครับแล้วก็8ด้วยเนาะ ลืมบอกรอบปกติเนี่ยมา8ด้วยนะครับ ใครวิ่ง8เลยเอา8ไปรูดเนี่ยเข้าไปที่83นะครับในรอบปกติเนาะ ส่วนรอบ VIP นะครับเนาะก็ ขอโทษด้วยนะครับเหมือนจะไอ VIP นะครับใครรูด0เนาะก็เข้าไปที่04นะครับตรงๆนะครับผมแล้วก็00เนาะนะครับมาเด้งๆเลย นะครับทั้ง2รอบเนาะมาเด้งๆเลยก็ยินดีกับพี่ๆด้วยนะครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมก่อนเข้าไปรับชมนะครับผมขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่ก็สปอน เนาะ บ้านเสี่ยงโชคนะครับก็คือบ้าน โชคอนันต์999นะครับผมเนาะท่านใดที่กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับได้แนวทางตัวเด่นตัวเด็ดแล้วไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์999นะครับผม วันนี้นะครับที่ผมจะให้นะครับ ตัววิ่งนะครับผม วันนี้ผมได้เลขพี่น้องนะครับผมให้วิ่ง3 รูด 2 นะครับวิ่ง 3 รูด 2 เนาะ เน้นรอบปกติ นะครับผม ลอง VIP เช่นเคยนะครับ ในรอบนี้ ก็สายรูดก็จะมี 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 นะครับผม ส่วนตัวเจาะนะครับ ตัวเจาะก็จะมี 20 23 24 28 29 นะครับผม 3 ตัวนะครับหลักร้อยผมให้ไปที่เลข 3 นะครับ 320 นะครับ 324 นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับก็ขอให้มาตรงรอบแบบเมื่อวานนี้แล้วกันเนาะขอให้มาตัวเจาะนะครับพี่ใครไม่ชอบ2นะครับเอา3มาประกบคู่ในตัวที่ผมเน้นได้เนาะอาจจะเป็น3 3 0 3 2 3 4 3 8 3 9นะครับประมาณนี้นะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมกับสวัสดีครับ